นี่บ้านพะบิ
เบ๊ะ
เบะ เบะ เ
โคตรแรงใส่ขนาด
มาเห็นกันมื้อหนึ่งมาเห็นกันมื้อหนึ่งเบะเอ้ยเบะเบะเบะ
ป้ามันแรงใส่พอมัน น่ะ
เบะเอออะไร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 เอาเอาเก อะไรกินฮอดได้นี่หุ่น สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนด้วยครับตอนนี้ก็มาแต่สวนสัตว์นะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากสวนสัตว์ตอนนี้เราก็แวะกินข้าวแล้วก็มื้อแลงวันเกิดบ่าวอานมื้อนี้ก็สิไปหับบ่าวเค็มเบะอยู่บ้านเนาะเพิ่นไปยามบ้านพ่อบ้านแม่เพิ่น นอนคืนหนึ่งเนาะเขาก็จนแบบให้มานะบักเค็มเบะก็ได้เขาคิดฮอดมันหลายอืมแต่ว่าก็บ่ได้เนาะข้อยก็คิดฮอดคือกันกำลังสิไปเอา
เอาโค้กแน่
บักเค็มเบะเอาเป๊ปซี่เอา
กินเป๊ปซี่บ่
เป๊ปซี่กระป๋อง เออเอาเอาเป็นขวดก็ได้ครับเป็นแก้วก็ได้ แม่นครับ
ข่อยคิดว่าข่อยคิดว่าอยู่นี่บ่มีแบบเขาซื้อไรของโค้ก
มีเป๊ปซี่บางห้างก็มีคือกัน ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวนะทุกคนห้างนี่คนมากิน
โอ้ข่อยเขาส่ง
สองเทื่อสามเทื่อเดี๋ยวนี้สองเทื่อ
เขาเขากินแซ่บเด้
สามเทื่อ
เฮ็ดก็ไวอีก
มันเป็นห้างแบบเฮ็ดกับข้าวนะทุกคนเนาะนี่มาแต่สวนสัตว์ม่วนบ่นิต้าเห็นหมู่
ม่วน
ตายเลยจ้ะ
อันหน้าก็ม่วน โอ้แบบนี้แหละ เป๊ปซี่ไทยจะแซ่บกว่าเป๊ปซี่ลาว
วันด้า เฮ็ดเป๊ปซี่ให้กินแหน่วันด้า
แซ่บอยู่ของไทยแซ่บ
เป๊ปเป๊ปซี่ลาวมันจะบ่ซ่าปานใด
เอาเอา โอ้ตัวนั้น
เอาเห็ดเป๊ปซี่นะต้า
เฮ็ดเป๊ปซี่แหน่วันด้า
ตอนนี้เราก็สั่งไปตำมะขอกตำมะคุงปิ้งกอกปิ้งไก่
ตอนตอนเข้ามาเป็นเพจคนหลายเลย
ปิ้งนั่นปิ้งนี่ หื
ตอนนั้นคนหลายหลาย
มันขยามน้ำเที่ยงเขามากินข้าวก็หลายอันนี้มันมันยามใกล้เที่ยงเนาะแต่ว่าเขามาแวะกินข้าว
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เราตกใจเลยว่าอ้าวสำเนียงข่อยคือสำเนียงลาวแท้ข่อยคนอุบลบ่ครับแล้วว่า มันก็คือกันเนาะ
บัดเฮาไปนั่นเขาว่าเขาคนต่างสายเขาเห็นป้ายรถเนาะ
อืม เขาเป็นคนต่างประเทศใครไหนเขาบอกว่าคนต่างดาวเนาะ เพราะว่าคนลาวเสร็จแล้วเขาว่ามักว่าเขาก็บ่เข้าใจแต่เป็นหยังคนลาวเขาคือมักว่าคนต่างดาว บัดคนจีนคนเวียดเขาว่าคนต่างประเทศบัดลาวนี่ต่างดาวบ่ครับ
บ่คนคนลาวกับคนพม่าเขาว่าว่าต่างดาว
ต่างดาวนี่ต่างดาวอ่ะอยู่คนละดาวกันบ่หรือว่าพวกที่มาจาก พวกที่มาเฮ็ดงานพวกที่แบบอ่า
แม่น
บ่มีหนังสือบอกเขาเอิ้นต่างดาวหรือว่าไผฮู้บอกให้ได้ทุกคนเป็นหยังเขาคือเอิ้นต่างดาวเขาคือบ่เอิ้นว่า ต่างประเทศอ้ออันนี้คนต่างประเทศนะฮะ มันคือลาวเฮ็ดงานนี่เขาก็บอกคนต่างดาว ก็บ่ฮู้เนาะบางทีอาจจะคนที่มาเฮ็ดงานที่แบบอ่า
ทวีต้องเฮาไปหาที่ลาผ
บ่มีหนังสือ
ว้าแล้วไวขนาด เดี๋ยวไวได้ใจ
ว้าว อู้มันกระทั่งสุดยอดคักเลย ตาใส่
ตาเป็นหยัง
ปิดก่อนตา
วันหน้าเอาไม่ทูให้แน่นะ
มาตำกุ้งสดมาเนี่ยทุกคนเนาะ แล้วไวทันใจ กุ้งกับโตบักใหญ่หนึ่ง
วันหน้าเอาไม่ทูให้แน่
จะไปหับเค็มเบะอยู่บ้านพ่อเพิ่นเนาะอืมบ้านพ่อเพิ่นไฮโซไหนเค็มเบะกับคนวารินนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่วารินแหละทุกคน
มันนี่คนข้างนอกข้างนอกตอนนั้นดิ ตอนมันหน้าโน่นเด็ก
อันนั้นต้องเข้ามากินตอนนี้จะเลือกตอนอยู่จ้ะ
ว้าว อ้าว
คือนี่เขามาใส่ไอทีเนาะเขาใส่จะใส่
โอ้ มันก็คักแล้วนี่ทุกคน
อืม
ตำกุ้งสด
นี่แม่
อือหือ อืม
อืม คุณด่าจะมากิน
อยู่นี่ก็ มื้อที่สี่อะทุกคน น่าจะอีก สองมื้อ รถแล้วรถกันน่าจะกลับแหละ เพราะว่า น่าจะรถน่ะสั่งมาฮอดแล้ว บางทีมื้อนี้แหละจะรถไปปะไว้กับเราหรือว่ามื้ออื่น ปะนั่งใส่รถกับมื้ออื่นก็ได้ เพราะว่าเราก็บ่ทันได้กลับเด้ เนาะ
ตำอร่อยมาก
มันน่าสิกินหยัง
หึ
มันน่าสิกินหยัง
ไม่มีปิ้งไก่
กินปิ้งไก่
แซ่บเลยดะปิ้งไก่เด้มาเลย รวดเร็วทันใจ มาแล้วพี่จ๋า ว้าวเฮ้ย ฉันจะกินอาหารแบบลาวๆนะทุกคนนะ มีปิ้งไก่ปิ้งหัวใจ ปิ้งไข่สมหมูนะปิ้งไก่แซ่บได้ขามัน อืม โอ้ โอ้โห รวดเร็วทันใจ
อร่อยมากเลย
สดขนาดนี้นี่
ตำรวม
อ่า คุณปูนบักใหญ่เนาะไปแซ่บเลย ขอปูมาจะคอมหน่อย
เอ้ยประเทศเขากินเองกับ แมงกะพรุนหัวคุณหันอยากลองกิน
อืมแซ่บแล้ว มันสด มันสดดีจ้ะ
อืมนี่ค่ะ
ขออภัยนะคนบอกกินดิบแต่ขอกินดิบ มันก็คือการจะตั้งแต่อันนี้ก็แล้ว ใส่ ข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียวมาแล้ว
ไม่ใช่
อืม เอาไปละนะเอาตั้งอยู่หลุมก็ได้มาอ่า เขียบเขียบไก่ด้วยนะบนเขียบหมูเขียบไก่
เก็บไก่
ตำตำ
อืม
ข้าวเหนียว เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อทุกคนเดี๋ยวไปหาบักเค็มเบะเสียให้ทุกคนเบิ่งเด้อเพื่อนเค็มเบะให้สู้ด้วยขนาด
อืมเริ่มเป็นเบลังไง
ตอนนี้ก็เกลี้ยงตับเนาะทุกคนเนาะแซ่บแห้งไม่ตากู กินข้าวเบิดไปอ่าหกถุงผู้เดียว ตอนนี้กำลังสิไปหับบักเค็มเบะเนาะทุกคน
แม่น
เขากำลังป้อนข้าวมัน เจ้าของเพิ่นหั่นแหละอืม เราก็เป็นคนมักหมาแห้ง พ่อแม่บักเค็มเบะก็อยู่นั่น
เขาสิไปหับมันอยู่เหือนเลยบ่อยู่เหือน
แม่น
เจ้าของมัน
เจ้าของมันนะข่อยเป็นเจ้าของมัน เพื่อนเจ้าของเก่ามันอืมพอข่อยซื้อกับเราซื้อบักเค็มเบะ เราแบ่งให้มาเราเห็นบักเค็มเบะ ในคลิปอีสังเราก็คิดฮอดขนาดเพื่อนเราก็มาหับเพิ่นไปดินอยู่เพื่อน
อืม
นี่กาข่อยกับพวกมันจะไปหับเอากินฮอดคือกัน
มันด่าบนกินหอนมันดูผัดอยู่น้ำกันตีกันจนตาย
เอา เดี๋ยวเจอกันเลยทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาบ้านบ้านเกิดเมืองนอนเบาเคมเบะเนาะเฮือนแม่เคมเบะ แฟนพอเฮือนแม่เพิ่นจะมาให้สู้เถอะเด้
ว้าหมู่บ้าน บ้านจัดสรรเนาะบ้านที่ว่าเขาเฮ็ดแล้วก็ให้อยู่ให้เช่า
นี่เด้ โอ้ผู้เพื่อนบักงามเนี่ย
ใช่
เด้เพื่อนแต่ละหลัง
หนึ่งหาสองบ่
อือ มึงหาซองไปทางไหนแล้วบัดนี้ หมู่บ้านไฮโซแท้เคมเบะเอ้ย อันนี้ยังนี่ หนึ่งหาซองอยู่ใช่แล้วบัดนี้
คักเว้ย
คักเนาะสะอาดงามตาดี
มันไปห้องแหบบ่
เป็นเพื่อน
เอ้ย
เป็นเฮือน
อืม
หนึ่งหาสองอยู่ทางใดวะ
มันไม่ มันบ่หวานเขา
หนึ่งห้าสองอยู่ใช่แล้วบัดนี้ ขี่ไปก่อนซะโอ้มีบอลลินอีก
โอ้มีบอลลิน
อุ้ยย้อนเล่นอีก
หันบ่ทันได้เดอะฟอร์ดแม่นบ่
หมู่บ้านเขา
สีส้มบ่
บ่สีขาว
หนึ่งห้าสอง ยังทับยังวะ โอ้ยบาทคือเม็ดไฮโซจังวะ
อ้าเป็นม่วนแท้วะ
มันเข้ามาเลขที่ทับอะไรครับตอนนี้ผมอยู่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ม่วนเนาะ ค่ะ
โอ้มันจะบัตรลังใหญ่ๆเว้ย
อืม
เข้มเบะจะมาไฮโซเถอะวะ ไม่สิลองถามแล้วก็ว่าราคาเท่าใดว่าบาทนี่วะ
อุ้ยแม่มีบอลอันนี้
คือสิหลายล้านนะทุกคน มาแล้ว
ครับกินเขาอยู่บ่
โอ้คือมีแต่บ้านหลังงามๆเนาะแถวนี้
พี่จอยแต่เนาะ
มีแต่บ้านหลังงามๆครับ แพงบ่ครับบ้านอยู่นี่ จักล้านนี่ กี่ล้าน ป้ามันซื้อบ้านอยู่นี่ป่ะ
มาคือ
มีบนรางอยู่บ่
คักแท้
เด็กไปไหนแล้วเด็กไปไหนครับ
โอ้นี่ได้บ้านทะเบีย
เอาเอา
เบ๊ะ
เย้
เบ๊ะ เบ๊ะ
มาลูกมา มา
เย้
โคตรแรงใส่ขนาด
เอ๊ะตะกี้เอ๊ะตะกี้มาเห็นกันมื้อหนึ่งมาเห็นกันมื้อหนึ่งเบ๊ะเอ้ยเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
เออฟ้ามันแรงใส่พอกันน่ะ
เบ๊ะ
เบ้
โอ้อะไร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 เอาเอาเกย อะไรกินหอดได้นี่หุ่น
ที่นอนไหนเนาะอาจจะลมเลย น้องเหงาเออ ที่ตายเขา
ติดพอให้
แม่ครับผมกระจายผมที่บ้านผมกันมีโอกาสเนี่ยเลยสิละ
พี่หอนแห้งบ่
ที่นอนเลย
กินหอดวะ เจ้าคือบ่อยู่นี่เลยว่าเบะบ้านเจ้าให้สู้ใด
นี่ว่าบ้านเบสนี่เบสเป็นอะไรกันเบสอยู่นี่ละ นี่เบสกันอยู่นี่ละเบสเนี่ย
อืมตอนน้อยเจ้าก็อยู่นี่นะเบะ
บ้านเบสกันอยู่นี่ละ
ตาจับมาตา
สองสัตว์บ่
ระวังรถนะระวังรถนะเบสนะ
เบ๊เบ๊จับมาเนี่ย
โอ้ยจะมันดีใจเนาะ อยู่นี่ใช่เบะบ้านเจ้าให้สู้ได้นี่
อยู่นี่บ่มีเอื้อยน้องเพิ่นบ่
บ้าน
บ้านหลังใหญ่นี่นี่
เนี่ยเราผมเอาไปสารคามครับ
โอ
ก็อีกอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในอุบล
้
ผมให้คนในงานแล้วผมไปอีกคนหนึ่งสีน้ำตาลเป็นมียิ่งคือกัน
อืม
ไอ้หยัง
แต่ว่าพ่อแม่เดียวกันเสียให้ย้นเป็นเป็นพ่อแม่เดียวกันครับ
อีหยัง อีหยังอีหยังเอาหอมผม
พักที่หอดขนาดเข้าห้องน้ำขายอยู่ห้องน้ำ
เป็นจังสั้นคนนี้
หาย
อะโกย
ที่นอนแล้วเนาะ
กินฮอดบ่
โอ้ยพวกมันเหนื่อย
อันยาผมมีกินแล้ว
แม่
ที่แรกหมอว่าจะมาทำมือนี่หมอไปเที่ยวเมืองการเขาเรียกว่าจะมาทำมือผมก็เลยบอกเป็นยัง
โอ้
ถ้าถ้าผู้ชายจะมากับได้เสร็จเขาไปรับอยู่ผลจะเอาไปอาบน้ำก็ได้
โอ
โอ้ยผม้เป็นยังครับเดี๋ยวมันมีอันไหนอยู่ เดี๋ยวผมพาไป
บอกพอปกติเรามีคนมารับเราทุกอาทิตย์ไปอาบน้ำ
อืม
ใช่ก็มีหมอมาละไอโรงเรียนเขาจะมารับมาไปอาบน้ำ
โอ้มีโรงเรียนมาอีก
ผมผมใจไล่เด็กผมไป
อืม
อยู่นี่บ่เบะจะได้เข้าโรงเรียนได้อยู่นี่นี่
แม่แล้วอยู่นี่แม่ผมเล่าอย่างนั้นเนี่ยผมเอาเขาโรงเรียนเบิด
เว้อเขา
มีเข้าโรงเรียนได้เบะเจ้าคือบ่อยู่นี่
ไปเพื่อนอันนั้นมันมันมีโรงเรียนสุนัขไอ้นั่นไงขืองตำรวจไง
อ ม
แม่ผมบอกไปเขาเนี่ย
กดอ่อน
ไปเข้าโรงเรียนบ่เบะอยู่นี่จะได้เข้าโรงเรียน
แต่นี่หมอจะไปเขา
เดี๋ยวไปอาบน้ำทุกทิศได้เข้าโรงเรียนอีกอยู่ไส
ได้กินไงกินนี่หน่อยนะผมเนี่ยผมเนี่ยกินนี้หน่อยเดี๋ยวกินปิ้งตับหลายตับกับข้าว
โอ้ผม
อืม
เหนียวนี่จะกินหลายเออนี่ มันสุขภาพบ่ดีฮู้บ่กินนี่
เออกินของอันนั้นนั่น
นี่ให้พอบิ๊กไงเสียกิน
เอ้ยด้าด้าว่าไง
ไปนี่สามมาแล้วเหรอคะ
เออ
มาเลยค่ะ น้องก็มาน้องปั่นมาหานี่
อืมเบะคิดฮอดเลยนี่
น้องปั่นมานี่น้องปั่นมานี่น้องของมานะเนี่ย
คิดฮอดแฮง คิดฮอดแฮงเลยนี่
ปั่นมาสิ ถ้าปั่นมาสิ
ไปเบะป่ะ
อ๋อขนมเพิ่น
โอ้อยู่นี่ซะเบะอยู่นี่เนาะได้กินขนมได้ไปโรงเรียนอีก
กระดิ่ง ใส่บ่เพิ่นบ่ใส่เสียบ่จังได
บ่ จักเด้ แล้วแต่
นี่กระดิ่งทองเหลืองนี่
พ่อเพิ่น
อยู่เซ่ไปหาซื้อก็บ่มีก็เลยมาซื้ออยู่นี่ล่ะใส่มาอยู่เซ่ผมก็เลี้ยงใส่
โอ้เบะได้ขนมขนมอีก
ผมเพิ่งมาวังใดนี่ครับ
พาโลมา
อืม
เบได้ขนม
พาเบะมา
บ่ได้มาวังใดนี่อันนี้แนวใส่ข้าวกินมันหรอกครับบ่สิอาบน้ำให้ก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวให้
แล้ว
อืม
เบ
บ่จานข้าวเดียวมาบ่
เบกินบ่เบ
บ่
ให้มันกินอันนี้ได้ไงได้เจ้าเด้อ
เด้นี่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 เพิ่นเพิ่นนี่
เย้มันกินอะไรปิ้งตับก็คนเดียว
บ่แม่นข้อยเพิ่นเพิ่น
ไอ้มันกินอันนั้นอีตนมันโอ้ย
รับผิดชอบ
มาเบะมาเมื่อปะ
สุขภาพมันอีตนมานะ
พร้อมแล้วบ่
อีตนเล่า
อยู่นี่บ่เบะ
อยู่นี่แหละ
เออว่าได้เราบ่กล้ามาเราละอาย
นี่เด้ที่ ที่ให้ไปตัวนึงนี่เด้เออไอ้น้องเขาไปเลี้ยงอยู่แล้วไอ้น้องชายผมครับ
โอ้
ไอ้น้อง
เบิ่งนะเออเออเออมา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 
ไอ้สามาไม่เขินหรอก
ไปไปเบไป
มาเบะ บ๊ายบายเบะ
ไป
ปีสิพันไปเที่ยวอยู่ไสครับอันนี้ไป
อืม
แบเบ้
มื้อนี้บ่ครับ
สามมีรถลูกข้างหลังลูก
บ่ฮู้เดี๋ยวก็น่าจะเตรียมตัวกลับลาวแหละ
อ๋อที่กลับแล้วบ่
อภิดารถ
แม่นครับอีกพรุ่งนี้
เออมาเถอะนะจังก็ได้แต่ว่าสะดวกก็ออกมาจังว่าฝากไว้อะไรบ่ยาก
โอเคครับ
ผมก็มาจากมือวะผมมาได้สามมื้อเพราะผมมารักษาอยู่ผม
โอ้คันไปปากเซก็ติดต่อหาผมได้ครับ
แต่ปกติ ก็อยู่นั่นแหละปกติอยู่นั่นเด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าแฟนผมอยู่นั่นไง
อืม
ผมเข้ามาแต่ว่ายามผมมาธุระคือหมู่เจ้านี่แหละ
โอ้
เขาไปไหน
โดนๆเข้ามาหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะอยู่เนาะ
แม่น
บ่เบะ
เพราะบ่ค่อยได้อยู่อยู่แต่พุ่นแหละ
แต่ว่าสะมันเป็นตาม่วนดีเลยทุกคนหมู่บ้าน
คุณน้าจอดแล้วมาทางนี้มา อ่ะคุณน้าจอดแล้วมาทางนี้มา
บ้านเค็มเบะไฮโซแท้โอ้มีแรปเตอร์อีก
มาเข้มเบ้
ไปไหนบอกวิ
นี่แต่นี่เพิ่นเล่นอยู่นี่ตะกี้เพิ่นเล่นอยู่นะ
ท่าน
มีตัวเมียแต่มันเป็นเขาเรียกอะไรวะ
เขาอยากมาหาอีกไหม ท่าน
มันเป็นพ่อแม่เดียวกันน่ะ
อืมแม่นเขาบ่ให้อันนั้นนำกันแหละ
ได้ได้ได้
ถ้าไม่ใช่พ่อแม่เดียวกันนี่เอาให้แล้วเดี๋ยวเห็นตัวเมียสวยๆโอ้ยตัวลูกเดี๋ยวตัวเมียตัวงามจะเอาให้เพราะอีตนเราอยู่พอเราเราเราอยู่เราอยู่กับไผครับแล้วแล้วมีหมู่บ่
มัน มีหมู่อยู่
มี เก่งกว่าหมู่
มีเป็นเป็นเป็นหมาจรหมาคือหมานั่นบ่อยู่นั่นบ่คือหมาหยัง
แม่นมาบ้าน
แม่น
หมาบ้านมันบ่เอาผมเห็นใน
ซื่อๆ
TikTok ผมลอยเบิ่งอยู่
ไปเบะปะ
บ่อยากเอาเอามียิงไหลเล่า
แม่น
มาฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะป้ากำลังหูอยู่ว่าเบะนี่ความจริงแล้วมันเป็นลูกประธานบริษัทมันเป็นลูกคนรวยอยู่บ่อนบ้านเพิ่นอยู่หมู่บ้านหั้นนะแต่ละมื้อนี่มันจะมีรถมาหับมาหับหมาแล้วก็ไปโรงเรียนโรงเรียนตำรวจที่เขาสอนหมาแล้วก็แต่ละมื้อเขาก็จะมาหับไปอาบน้ำ <laughs> จะเป็นลูกคนรวยบ่หืมลูกคนรวยบ่โอ้เป็นลูกเศรษฐีเด้นี่มันขี้ๆได้นี่เอามันเข้ามามันเข้ามาบ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้า